อืมออกก่อนจะดีจะได้ใส่ใส่สายครับพี่น้อง แอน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 อลังการงานช้างพี่น้อง ตึบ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 เดี๋ยวถ่ายมุมมุมหลายมุมให้เบิ่งพี่น้องนะ พวงมาลัยงาม ครับพี่น้อง พวงมาลัยพวงนี้เป็นของบ้าน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับพี่น้องครบรอบ หนึ่งอาทิตย์ ไลฟ์สดอีกรอบแล้วครับนะครับเป็นนาริตะไลฟ์ครั้งที่สามสิบสองครับพี่น้อง ครับไลฟ์สดเย็นนี้นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง สร้างน้อยครับครอบครัวสร้างน้อยกับลูกสาวก็ได้เตรียมมาไล่ให้ศิลปิน ครับพี่น้องรอบนี้ มาไล่มาไล่ศิลปินครับผมทะลุถึงแสนครับพี่น้อง โอ้ว่ามากมือสั่นพี่น้องดีใจน้ำ ดีใจน้ำมันศิลปินน้องๆนะครับเนาะดีใจกับน้องๆนะครับเนาะ มาดูว่าอันมาดูว่ามามาเบิ่งว่ามาไล่นี่เป็นห้องผู้ใดแน่ครับผมทำในมีของมัน บ้าน บ้านฮักนะครับเนาะบ้านฮักน้ำตาลแล้วก็ ของมาลัยของน้องแคมปัสนะครับเนาะเป็นมาลัยคู่มาลัยคู่พี่น้องก็มีนะครับเนาะน้ำตาลวินเนอร์ครับผมแล้วก็มาลัยของ ทีมอาจารย์ดนตรีนะครับเนาะแล้วก็ช่างแต่งหน้าโอ้หลากหลายพี่น้องมาไล่หลายแห่ง โอ้มันนี่ยอดพี่น้องทะลุทะลุแสนครับผมยอด เดี๋ยวที่ให้เบิ้งบรรยากาศนะครับเนาะเมื่อวานเมื่อวานเฮา ใส่ซองใส่ยังเตรียมไว้แล้วครับพี่น้องว่านใส่ซองใส่ยังเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ มันนี่กะทิมา มาเฮ็ดมาเฮ็ดอันนั้นพี่น้องไปว่า มาทำเป็นมาลัยครับผมกะสิง่ายขึ้นจังสิเลยพี่น้องไปพี่น้องมารับชมกันครับผม นะครับพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว นี่คือเงินที่เราใส่ซองไว้เมื่อวานนะครับครับพี่น้องหลายบ่ครับผม อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับเด้อซุ่มแบบว่าเห็นแล้วก็มีครับพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าประจำครับผม
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้หนาหนาคือยิ้มแย้มแจ่มใสเดี๋ยวจับเงินไหมแน่นอนเถอะ
จับเงินแสนมื้อนี่
โอ้ยเงินใส่ดีที่ผมมาเป็นว่าสร้างหน่อยว่าเอาเลยครับ ทะลุแสนหนึ่งแน่นอนครับผม มาอะไรมาดูมาชมอันนี้เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับเนี่ยแบงค์ห้าร้อยหมดเลย นะครับอันนี้เห็นทำเป็นวงกลมก่อนนะครับผม ก็เลยท้ายให้เบิร์ดเป็นช็อตเป็นช็อตไปพี่น้อง ก็มีตัวซอยให้ก่อนเลยพี่น้องวันนี้ เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องอ้อมนะครับเพิ่นมือหน่อยเพิ่นใส่เร็ว นี่พี่น้องนะเพิ่นสิใส่เร็วเดียวมือหน่อยเพิ่นนะปื๊ดปื๊ดปื๊ดโดดว่านั่น ใส่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดู เพราะว่าหนึ่งซ่องกับพอดีแล้วมือเพิ่นน้อยเพิ่นเอาเข้าไปเบิดถึงบ่พี่น้องนะ ให้ให้สร้างน้อยเฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องมือสร้างน้อยใหญ่เข้าบ่ได้ขาดบ่ซ่อง <laughs> เพิ่นใส่เบิดหลายหลายหมื่นเลยพี่น้องนี่
โอ้ยใส่เป็นแสนแล้วมื้อนี้
ใส่เบิดหลายหมื่นแล้ว ให้มันใส่เบิดตัวแล้วก็ทะลุแสนอยู่แน่นอนครับพี่น้อง น้องว่าวันนี้วันเสาร์ น้องว่าเฮ็ดซอยคือจังซี่แหละพี่น้องมาไล่ เฮ็ดมาไล่นะครับเนาะ ครับผม นี่ครับผมเป็นบรรยากาศที่มาไล่พี่น้องอัน เดี๋ยวที่ฝากไปถึงอัน เอฟ ซี ทุกๆคนนะพี่น้องมาเบิ่งคลิปคลิปนี้นะครับเนาะ มีคำถามคำหนึ่งเกิดขึ้นว่ามาไล่นี่เป็นของไผ่ท่าน มีทางคำถามคนหนึ่งในช่องสั่งหน่อยนะเพิ่นถามมาจากไหน
เพิ่นถามว่ามาลัยเป็นของเงินของนักร้องบ่เพิ่นว่า
ครับ อันนี้คือว่ามันเป็นเงินของตลอดนะครับเด้อ เงินของบ้านฮักแต่ละบ้านแต่ละบ้านคือจังคือจังอัน สร้างน้อยนี่ฮักคนนี้บัดนี้ก็เข้าไปที่กลุ่มบ้านฮักคนนี้ก็โอนเงินไปสมทบกันว่าเออให้เป็นกำลังแรงใจให้ ให้ศิลปินผู้นี้จริงๆนะพี่น้องไม่มีหน้าม้านะครับผมอันนี้ด้วยเกียรติของช่างน้อยพาเพลินครับผม เป็นคนเฮ็ดมาไล่ตลอดตลอดครับพี่น้องอันมีผู้มาถามสร้างหน่อยเขาก็ตอบคอมเมนต์ไปอยู่ก็เลยให้ผ่านคลิปคลิปนี้ไปนะครับเนาะที่เขาว่าเบิ่งนะครับเนาะ มาลัยทุกๆพวงทุกๆทุกๆช่อเป็นกำลังใจของ เอฟ ซี บ้านฮักทุกๆบ้านนะครับผม เอฟ ซี ฮักสมมติเพิ่นอยากให้กำลังใจผู้นี้เพิ่นก็เข้าไปในกลุ่มผู้นี้บัดนี้เขาก็โอนเงินโอนเงินเข้าไปให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะคนละร้อยสองร้อยคนละสิบบาทยี่สิบบาทร่วมร่วมกันก็เป็นกระยอดไลฟ์เองพี่น้องนี่แหละครับผมคือว่า อย่าเคินว่าเป็นมาลัยศิลปินพี่น้องพี่น้องเด้อนี่ครับผม สร้างก็ได้เฮ็ดติดครับพี่น้อง ถอยติดไปเดี๋ยวสิถ่ายไปให้เบิ่งเรื่อยๆได้อพี่น้องเด้อ กาวาแล้วเป็นพ่วงแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้อง เริ่มใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม ครับผม ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเนาะ เก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง รอชมนะพี่น้องเด้อว่าจะออกมางามซ้ำไหนครับพี่น้อง จะออกมาสวยขนาดไหนนะครับมาลุ้นมาชมกันตอนท้ายๆคลิปพี่น้องว่ารุ่นว่าพวกมาไล่พวกนี้เป็นของไผ่ครับพี่น้อง พวกมาไล่มีหลายพวกอยู่ครับผมเดี๋ยว ติดเก็บภาพบรรยากาศไปเบิ่งเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะหลังก็มาลุ้นมาชมกันว่ามาไล่แต่ละพวงแต่ละพวงนี่เป็นของใครนะครับเนาะ ครับผมโอ้จะแบ่งหาลอยได้พี่น้องละพวงใหญ่นะครับพวกนี้พวกนี้พวงใหญ่มาก สวยงามมากครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม ให้อีกหลายพี่น้องท่านได้เห็น ใส่ซ่อนไปหมดแล้วครับผม ใส่ซ่อนไปหมดแล้วรอ รอแต่ไปแล่รอแต่ประกอบครับพี่น้อง รอแต่ประกอบ เคลื่อนอะไรครับเจนอ คนแดงมาอะไรเขาหน่อยไหม <laughs> ใจจดใจจอยเห็นเนาะ ยันว่าสวยป่ะครับเนี่ย
ย่านบ่สวย
นะครับผมเราทำด้วยใจนะพี่น้องเนาะ
ต้องเร่งให้เป๊ะเลย
เร่งต้องให้เป๊ะที่พี่น้องพอผ่านมาเป๊ะหนึ่งมันก็ออกมาบางง่ามครับผมติเบี้ยว เราต้องให้เป๊ะทุกจุดทุกจุดนะครับเนาะ มันจึงสวยครับพี่น้อง นี่ลองเอาใส่ด้วยลองเอาแน่มึงดู
ก็สิไกล
กลางมึงดู เออลองดู
พอถึง
มาถึงมาอีกพี่ต่อพี่ต่อครับพี่ ไม่เลื่อยประมาณเศร้ากลัว นะพี่น้อง ครับพี่น้องจนเนี่ยใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วแล้ว ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ ประกอบเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวก็ทำ เห็ดดอกพี่น้องทำดอก ครับให้เราจะมาเป็นเป็นสีพี่น้อง ครับพี่น้องนะปึ๊บ จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ เราจะไม่ทำช่อเพราะว่าทำช่อมันแบบว่ามันจะรุดครับพี่น้องเวลา ศิลปินเป็นเต็นท์จะมักรุดนะครับเอาให้เป็นดอกเป็นเสียวครับผม สวยครับพี่น้อง ครับผมแผนก เห็ดดอก <laughs> สร้างน้องกับขายบัตร ช่างน้อยเป็นแอดมินขายบัตรนะครับเนาะเพราะว่าแฟนช่างน้อยให้แล้วช่างน้อยก็มาอัดคลิป แป๊บนึงครับพี่น้องก็ขายบัตรต่อครับผม จะเป็นแผนกเฮ็ดมาไล่ครับผมแล้วก็ช่างน้อยก็มาอัดคลิปลงซื่อๆพี่น้อง เสร็จหรือยังครับผม ก็จะได้เสร็จใส่ ก็จะได้ใส่สายทีนี้พี่น้องโอ้มาไล่พี่น้องพวกแง่ร่างกัน มาไล่พวกแง่เป็นช่อเป็นมานี่เลยพี่น้องเป็นคล้ายๆมานี่เจ็ดแสงที่เป็นหนังอันวันเสาร์อาทิตย์พี่น้องพวกแง่พี่น้องจะได้ชมด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม นี่แต่แบ่งไหมพี่น้องแบ่งใหม่เลยที่เราทำ ที่ที่ช่างน้อยเอาใส่ซองไว้เมื่อวานนะพี่น้องนะนี่ก็งามๆพี่น้อง นี่แบ่งห้าร้อยหมดเลยครับผมนะครับ ครับผม เดี๋ยวจะให้ดู ให้ยกให้ เอฟ ซี วันนี้ นี่ครับอันนี้เป็นฮานามาฮานามานี่ ครับพี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้เป็นมาลัยคู่นะครับ มาลัยคู่พี่น้อง น้ำตาลแอนวินเนอร์นะครับเนาะมาลัยคู่ครับผมโอเคเอาไว้คุณก้อนคู่ มาลัยคู่พี่น้องนะครับ มาลัยคู่เหมือนกันดอกนี้เป็นมาลัยคู่ครับผม แล้วก็เป็นมาลัยคู่พี่น้องครับผมมิตรแบบใหม่ๆเลยพี่น้อง นะครับผม อันนี้เป็นของเพิ่งเด้อนะครับ อันนี้เป็นของน้องน้ำตาลพี่น้องนะน้องน้ำตาลเอาขึ้นมาเบิ่งพี่น้องว่าสีงามซ้ำใดครับพี่น้อง ของน้องน้ำตาลแอนแอนแอ นโอ้โหสวยงามมากครับผมเดี๋ยวเด้อใครกันครับผม นี่ของน้องน้ำตาลจากบ้านฮัก อันนี้จากบ้านฮักน้องน้ำตาลนะครับเนาะที่แม่แม่ เอฟ ซี เพิ่น โอนมาให้กำลังใจคนละเล็กคนละน้อยครับผมนี่ครับผม แม่แม่ เอฟ ซี โอนมาให้กำลังใจคนละเล็กคนละน้อยครับผมครับเกิดเกิดขึ้นว่าเป็นพวงพวงนี้แหละพี่น้องนะเป็นพวงมาลัยพวงนี้ไปคล้องให้ F ไปคล้องให้ศิลปินนะครับเนาะมาแรงที่คล้องให้น้องน้ำตาลครับผม โอเคครับพี่น้อง เอาไปหุ่นได้ไปหุ่น
ครับผม
เอาดอกดอกใส่นะต้น
ยังไม่เลย
เอาดอกเอาดอกเอาดอกแป๊บไปนะ ไปกึ่งกลางครับผม
ยังไม่เสร็จเลยครับ
มาลัยพวงใหญ่พวกนี้ก็จะใส่ตัวนี้ครับผมเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงไว้ครับผม ครับมันก็จะออกมาประมาณประมาณนี้พี่น้องนะให้คนไทยเบิ่งครับ พวกนี้ยังไม่เสร็จครับพี่น้องพวกนี้ ครับผมพวกนี้ยังไม่เสร็จพวกนี้พวกใหญ่แห้งพี่น้อง พวกใหญ่มากครับพวกนี้สวยมากทั้งใหญ่แล้วก็สวยมากครับพวกนี้โอ้ สุดยอดครับพวกนี้ครับ เฮ้ยให้ยกให้ เอฟ ซี เข้ามาเลยให้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะยกให้เบิ้งครับผม ยกให้ดูนะครับเนาะ
เอานี่ออกก็ได้จ้ะ
อืมออกก่อนจะดีจะได้ใส่ใส่สายครับพี่น้อง แอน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 อลังการงานช้างพี่น้อง ตึบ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 เดี๋ยวถ่ายมุมมุมหลายมุมให้เบิ้งพี่น้องนะ พวงมาลัยงาม ครับพี่น้อง พวงมาลัยพวงนี้เป็นของบ้านฮักแคมปัสครับผมเป็นศิลปินน้องแคมปัสครับผมดีใจน้ำนองนี่เพียงเด้อดีใจน้ำนองแคมปัสครับผมไหนมาเลย จังซี่แหละพี่น้อง กาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้า โอนเงินมาให้กำลังใจบ้านน้องแคมปัสก็ได้เกิดเป็นพวงมาลัยพวงนี้นี่ครับผมคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องนี่ครับผมเป็นคนละเล็กคนละน้อยก็ได้เป็นมาลัยพวงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวน้องตัวกดพี่น้อง <laughs> โอเคครับพี่น้องกลับมาบ้านเดี๋ยวครับเนาะ ครับพี่น้องวันนี้กามาฮอดช่วงท้ายๆนะครับเนาะมาฮอดช่วงท้ายๆของคลิปนี้แหละครับพี่น้อง ครับผม ก็จะได้เฮ็ด จะได้เฮ็ดใส่สายคล้องแล้วก็เฮ็ดใช้เสียงซื้อนะครับเนาะ มาลัยที่นี่มีของน้องน้ำตาลบ้านฮักน้ำตาลแล้วก็เป็นมาลัยคู่ บ้านฮักน้ำตาลแอนวินเนอร์นะครับเนาะเป็นแม่แม่เพิ่นที่ได้ส่งมาให้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้เอาไว้ทำนี่พบกันคลิปหน้าแล้วครับเนาะ ก็เดี๋ยวก็ขอขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบและค่าโฆษณา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินแล้วก็ขอบคุณสาวหน่อยพี่น้องเด้อซอยเบิง ซอยเบิงคลิปซอยกดไลค์กดแชร์นะครับผมนี่ครับพี่น้อง ครับผมมาไล่อันนี้เพิ่นก็ให้ค่าเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้องมาไล่มาไล่ทุกพวง แม่แม่บ้านฮักทุกๆคนรวบรวมมา ก็ให้ค่าเฮ็ด มาไล่ทุกๆรอบอยู่ครับพี่น้องครับผมก็ดีใจน้ำศิลปินเพิ่นพี่น้องเนาะดีใจก็น้องๆแห้งอีหลีพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นเดี๋ยวมาแรงรอชมเดี๋ยวสามารถจะไปของครับพี่น้องโอเคพี่น้องคลิปเดียวคลิปนี้เอาไว้ทำนี้พบกันคลิปหน้าที่นี้เขากลับเข้ามาสวัสดีครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ด้วย ให้มาสวัสดี เอฟ ซี ด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอามเถอะเด้อน้องอาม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  น้องอาม
น้องอามสวัสดีครับก่อนเร็ว
ทุกครับทุกคร
ทุกครับเร็ว
ับทุกครับ <laughs> บ๊ายบายครับผมสวัสดีไม่ใช่ครับ